Hi student, welcome back again. อ่ะวันนี้อยู่กับคุณครูแฟมและอักษร on learn อ่ะนักเรียนครั้งที่แล้วมีใครจำได้ไหมเราเรียนเรื่องอะไรไปลูกอ่าเราเรียนเกี่ยวกับพวก passive voice ไปเนาะเรียนเกี่ยวกับอะไรอีกลูก พวก causative อ่ะจำได้ไหม causative reflexive pronoun หรือว่าการใช้ article a and the วันนี้แหละครูจะพานักเรียนมาดูในส่วนที่น่าสนใจอ๋อเพิ่มเติมอ่ะเรามาดูกันเลยในหนังสือเปิดตามคนนี้ลูกหนูอ่ะข้อที่ เจ็ด ซี เปิดตามได้ไหมอ่าโอเคดีมาก listening and speaking อ่ะทักษะการฟังและทักษะการพูด ข้อที่ หนึ่งเขาบอกว่า where do the people in the pictures work? แล้วนี่คิดว่าเนี่ย คนเนี้ยพวกเนี้ยเขาทำงานอยู่ที่ไหนกัน Choose from the places in the list โดย choose จากอันนี้ลูกหนู choose จากอันนี้นะอ่า What can you do or see in these places? นักเรียนสามารถไปดูอ๋อไปทำอะไรหรือว่าไปดูอะไรอ๋อในสถานที่ต่างๆนี้ได้อ่ะโอเค นักเรียนลองอ่านเสียงตามครูลูกหนู art gallery art gallery คืออะไรลูก art gallery คืออ๋อแบบเหมือนศูนย์ที่แบบว่าเขาเอารูปภาพเนี่ยเราไปตั้งตั้งตั้งไว้เยอะให้เราเนี่ยเข้าไปชื่นชมภาพศิลปะ We can see paintings อ๋อรูปภาพลูกหนู in an art gallery โอเค ต่อมาลูกหนูคำนี้ cinema cinema นักเรียน cinema แปลว่าโรงหนังโรงภาพยนตร์น่ะเราไปทำอะไรลูกอ๋อ we can watch a film at the cinema อ่ะฟังเสียงลูก
We can watch a film at the cinema.
ดีมากคำต่อมาลูกหนู concert hall concert hall ก็คืออะไรนักเรียนเวลาไปดูคอนเสิร์ตอ่ะโอ้เหมือนห้องใหญ่ๆเนาะที่จัดแสดงคอนเสิร์ตเราไปทำอะไรดีอ่ะฟังเสียง
We can watch or listen to a concert or music performance in a concert hall.
เราเนี่ยสามารถไปดูเนาะหรือไปฟังก็ได้การเล่นคอนเสิร์ตการเล่นดนตรี การแสดงพวกนี้เนาะที่ไหนลูก concert hall อ๋อต้องใหญ่มากๆนะนักเรียนต่อมา exhibition center อ่ะไปทำอะไรได้อันนี้
We can see an exhibition like a science fair in an exhibition centre.
Exhibition เนี่ยมันคืองานแบบนิทรรศการใหญ่ๆลูกหนูเช่นแบบจัดที่ไหนประเทศไทยแบบไบเทคบางนาอ๋อศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนาะหรือว่าที่ไหนลูกโอ้ที่ไหนก็แล้วแต่ที่แบบมีห้องประชุมใหญ่ๆ มีพื้นที่ใหญ่ ๆ ที่จอดรถเยอะๆเนี่ยที่เขาจะไว้จะจัด X อ่า exhibition กันอ่ะอันนี้เช่นอะไรลูก Science Fair โอ้งานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ลูกหนูจัดจัดที่ไหน Exhibition Center อ่าศูนย์ลูกหนูศูนย์เป็นศูนย์เลยนะ ศูนย์จัดก็เหมือนที่ไบเทคบางนาบ้านเรานั่นแหละเนาะอ่ะต่อมา Museum แปลว่าอะไรเอ่ย มาดูกัน เราไปทำอะไรได้อ่ะดูนะ
We can see artifacts and works of art from the past in a museum.
อ่าเขาบอก we can see artifact หรือว่า works of art ที่ได้ที่ museum อ่า From the past in the museum คือพิพิธภัณฑ์ลูกหนู เราสามารถไปดูแบบงานเก่าๆได้เนาะโอ้ที่ museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ต่อมา Opera House อ่า Opera House อ่ะ
We can see a play, a concert, or a performance in an opera house.
Opera House นะลูกเหมือนเหมือนแบบสมัยก่อนเนาะเขาจะแบบเป็นเหมือนคล้ายๆโรงใหญ่ๆลูกหนูที่แบบเขาสามารถไปเล่นดนตรีได้เล่นคอนเสิร์ตก็ได้อ๋อเพราะสมัยก่อนบางทีอาจจะยังไม่มี hall แบบ concert hall เหมือนสมัยนี้ก็จะเป็น Opera House เนาะถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกให้ลองนึกถึงอ๋อสมมติเราไปพัทยานะทิฟฟานี่โชว์แบบเนี้ยที่เขาจะมีการแสดงกันเป็นพื้นที่ใหญ่มีคนนั่งเยอะๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Opera House อ่าโอเคต่อมา Stadium คืออะไรเอ่ยอ่ะลองดูประโยค
We can watch a sporting event, like a football match, in a stadium.
อ่าเนี่ยเห็นไหม stadium นักเรียนมันเหมือนแบบ stadium ที่แบบเขาไว้แข่งกีฬากันอย่างเช่นอะไรโอ้สนามราชมังคลาแบบแบบของประเทศไทยนะที่แบบเขามีการจัดแข่งขันกีฬากันโอ้ที่แบบสามารถมีพื้นที่นั่งรอบๆได้เยอะๆแบบนี้เขาเรียกว่า stadium อ่าต่อมาลูก circus
We can see performers and animals doing tricks at a circus.
อ่าเราสามารถไปดูการแสดงลูกหนูของใครของสัตว์ลูกหนูอ้อไปดูการแสดงหรือไปดูสัตว์ได้ที่อ๋อที่ทำอะไร doing tricks อาจจะเป็นแสดงมายากลเล่น trick เล่นกลต่างๆเนาะ at the circus คืออ๋อมันคือโรงละครสัตว์ลูกหนู circus ต่อมาลูกสุดท้าย theater
We can watch a play or other theatrical performances at a theatre.
Theater เนี่ยอารมณ์คล้ายๆโรงภาพยนตร์ลูกหนูแต่ว่าเราก็สามารถเข้าไปแบบแสดงได้เนาะจะแตกต่างจาก cinema นิดนึง cinema เนี่ยแบบโรงฉายภาพยนตร์ทั่วไป แต่ว่า theater เนี่ยอาจจะเป็นแบบการแสดงละครสดก็ได้เวลาแล้วแบบไปดูการแสดงสดแบบเนี้ยเนาะเออมาเล่นบน theater โอเคอะตอนนี้นักเรียนก็รู้แล้วนักเรียนคิดว่าคนพวกเนี้ยทำงานที่ไหนลูกดูจากภาพสิดีมากลูกหนู They work at a circus อยู่ที่โรงละครลูกหนูแบบละครสัตว์เลยพวกนี้เนาะอ่าโอเค มาดูที่ข้อที่สองสิ Number two, listen to Tony talking to a friend about an evening out. What did each person do? แต่ละคนทำอะไรลูกหนูฟังโทนี่พูดนะ แล้วก็ดูซิว่าแต่ละคนทำอะไรมีโทนี่จอยส์ลอล่าเคร์แล้วก็เดนิสอ่ามี ballet concert film play exhibition dinner opera and football นะ A ถึง H เลยอ่ะฟังก่อนลูกหนูรอบแรก
Did you all have a nice time at the art exhibition last night, Tony?
Oh, actually, I didn't go in the end.
Oh, really? What did you do then?
Well, my friend got tickets to a football match, so I went to that instead.
Oh, did anyone go to the exhibition?
Only Joyce. Everyone else did something different.
Did Laura go with you to the match? I know she loves football.
No, it was her friend's birthday, so she went out for dinner.
What about Claire and Dennis? Did they go out for dinner too?
No, they didn't. I think Claire went to see a ballet. Dennis wanted to go to an opera. But there weren't any tickets left, so he just went to see a film at the cinema instead.
Well, it sounds like you all had a really nice evening. We should all go out together soon.
Yes, great idea.
อ่าฟังเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบบางคนยังไม่ทันเนาะอยากลองดูพร้อมสคริปต์ไหมลูกอ่าที่เขาคุยกันเนาะระหว่าง girl อ่า girl กับโทนี่อ่ะฟังอีกรอบหนึ่งลูก
Did you all have a nice time at the art exhibition last night, Tony?
Oh, actually, I didn't go in the end.
Oh, really? What did you do then?
Well, my friend got tickets to a football match, so I went to that instead.
Oh, did anyone go to the exhibition?
Only Joyce. Everyone else did something different.
Did Laura go with you to the match? I know she loves football.
No, it was her friend's birthday, so she went out for dinner.
What about Claire and Dennis? Did they go out for dinner too?
No, they didn't. I think Claire went to see a ballet. Dennis wanted to go to an opera. But there weren't any tickets left, so he just went to see a film at the cinema instead.
Well, it sounds like you all had a really nice evening. We should all go out together soon.
Yes, great idea.
นักเรียนเขา mention ถึงทุกคนแล้วนักเรียนลองดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยไปที่ไหนอ่ะบอกครูหน่อยสิลูกโทนี่ไปไหน Very good โทนี่ไปที่ไปดูฟุตบอลแล้วเพราะเพื่อนเขาได้ตั๋วฟุตบอลมา ต่อมาจอยส์ไปที่ไหนลูก Very good ไปงาน exhibition อ่ะ only Joyce เนาะถ้าเราได้ยินเสียง ต่อมาลอร่าไปไหนลูกหนูลอร่า Very good ไป dinner เพราะว่าเป็นงานวันเกิดของเพื่อนเธอเนาะต่อมา Care ไปไหนลูก ถูกต้องไปดูบัลเล่อ่าไปดูบัลเล่ต่อมาสุดท้ายเดนิส Very good ตอบข้อ C ลูกหนูไปดูหนังลูกฟิล์มอ่าโอเค very good นักเรียนเก่งมากเลยสามารถฟังแล้วก็จับใจความได้ด้วยเนาะอ่าข้อต่อมาลูกข้อที่ สาม Describing experiences อธิบายประสบการณ์ของเราลูกหนู เขาบอกว่าอะไร number three Think of the last time you went out and had a really good time คิดสิว่าครั้งล่าสุดในลูกหนูที่หนูได้ออกไปแบบข้างนอกเนาะแล้วมีช่วงเวลาที่ดีมีความสุขเลยเนี่ย Complete the notes อ่าเดี๋ยวเรามาเติม complete ตรงนี้กัน Use your notes to talk about your evening out แล้วก็ลองเอาโน้ตของหนูอะมาทำให้เป็นแบบ evening out ซิเอามาเขียนรวมๆ ตัวอย่างเช่น an evening out อ่า topic คือออกไปข้างนอกอ่ะอ่าไปข้างนอก when where you went เมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนที่หนูไปอ่าเมื่อไหร่ที่หนูไปแล้วก็ที่ไหนที่หนูไป who อ่า who you went with who you went with ไปกับใครหรออ่า and what exactly happened มีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่ะ what you did คุณทำอะไรอ่า what อ่า what it was like คืออะไรลูกมันแบบมันเป็นยังไงวันนั้นอ่ะเป็นยังไง and how you felt รู้สึกอย่างไร et cetera หรืออาจจะพูดอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเออมันมันตอบคำถามได้ว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวอย่างเช่นลูกหนูครูไปไหนดี Last Saturday night a concert stadium นี่ครูไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกหนูไปดูอ่าคอนเสิร์ตที่ stadium มาอ่ะดูต่อมาลูกหนูใครไปกับครูบ้างอ่ะ Two best friends Sophia and Anna อ่าไปกับเพื่อนสนิทสองคนลูกหนู ก็คือเพื่อนที่ดีเลยของฉันคือใครลูกโซเฟียกับแอนนา แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ลูกหนู dance and sang along to our favorite songs เต้นลูกหนูแล้วก็ร้องเพลงเนาะตามแบบอะไรโอ้ยเพลงที่พวกเราเนี่ยชอบ felt really excited and happy รู้สึกตื่นเต้นลูกหนูแล้วก็แบบมีความสุขมากเลย fantastic สุดท้ายลูกหนูครูมาแต่งเป็นเรื่องได้แบบนี้ลูกอ่ะลองฟังเสียงเรื่องของครู
I had a great evening out last Saturday. I went to a concert at the stadium with my two best friends, Sophia and Anna. We danced all night and sang along to our favourite songs. We felt really excited and happy. It was fantastic.
อ่าเห็นไหมครูก็เอาพวกนี้แหละมาตอบคำถามต่อให้เป็นยาวๆนักเรียนก็สามารถดูจากตัวอย่างของครูได้ แต่ว่านักเรียนต้องทำเป็นของตัวเองนะว่านักเรียนไปไหนมาใครไปกับนักเรียนบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นบ้างหรือทำอะไรบ้างนั่นเองโอเคไหมอันนี้ต่อให้เป็นตัวของนักเรียนอ่าโอเค และข้อที่สี่ลูกหนู สอนการออกเสียงสักนิดนึง pronunciation A and A อ่ะยังไม่รู้เราออกเสียงไงเขาบอกว่า listen and tick ฟังแล้วก็ลองติ๊กถูกลูกหนู listen and repeat ฟังแล้วก็พูดตาม Can you think of more words with these sounds อ่าลองหาอีกสักสองคำซิจากแบบอ๋อคำเนี่ยเสียงพวกเนี้ยลูกหนูอ่ะลองฟังเสียงตัวนี้ก่อนตัวเนี้ยที่มันอยู่ในอ๋ออยู่ในอะไรลูกหนูอยู่ใน slash ตัว e อ่ะ e เขียนว่า e แต่ไม่ใช่สระ e แต่มันคือสระอะไรลูกหนูเดี๋ยวเราฟังนะ
E. E.
เอ๊ะเหมือนสระ A ลูกหนูเทียบเคียงกับภาษาไทยเนาะจริงๆแล้วครูไม่อยากสอนให้เรียนเทียบเคียงนะเพราะจริงๆมันไม่สามารถเทียบเคียงได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่ามันใกล้เคียงแล้วกันเนาะ A ก็คือสระ A ต่อมา
A. A.
บอกครูซิแอสระอะไรสระ A A กับ A ตัวนี้ชัดมากนักเรียน ตัวที่อยู่ด้านในตัว E เนี่ยคือตัว A หรือว่า A ส่วนที่เป็น A กับ E เนี่ยที่มันติดกันนั้นเป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันคือเสียง A มันคือเสียง A ลองดูซิลูกคำนี้ออกเสียงว่า
Bad.
เป็นอะไรลูกหนู very good อ่าเป็น air ต่อมา
Bed.
เป็น A ดีมากต่อมาลูก
Met.
เป็นดีมาก very good good job เป็น A สุดท้ายเออสุดท้ายของตัวนี้ลูก
Mad.
เป็น air very good แถวสุดท้ายลูก
Cat.
อ่า very good
Pet.
เป็น A อ่ะคราวนี้เราออกเสียงตามลูกหนู
E.
very good
A.
excellent อ่ะคราวนี้คำศัพท์หกคำลูก
Bad.
Great.
Bed.
Very good ดีมากลูกหนูออกเสียงชัดมากเลยอ่ะ
Met. Mad.
Cat.
Very good คำสุดท้ายแล้วลูก
Pet.
อ่ะอีกสักสองคำสมมติถ้าครูจะยกตัวอย่างเราเช่นคำว่า ten ten เห็นไหม t n n n เป็นสระ a ลูกหนู ten tan t n t n tan อ่ะ pan นะลูกหนู p n pan อ่ะแล้วก็ p n pen ที่แปลว่าปากกานี่เองอะเห็นไหม ten tan pan pen อ่าโอเค จบสำหรับข้อนี้มาดูข้อนี้ลูกหนูอยากให้นักเรียนลองทำดู writing เขาบอกว่า use your answer in exercise three ใช้คำตอบของเราใน exercise ที่ สาม ลูกหนูว่าหนูไปที่ไหนไปกับใครเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกหนู to complete the um, the email to your English pen friend อ่าเหมือนเราเขียนอีเมลส่งหาเพื่อนลูกแต่ใช้คำตอบของเราเมื่อกี้นะเช่นเมื่อกี้ครูบอกว่าครูไปไหนมานะไปดูคอนเสิร์ตไปกับโซเฟียกับแอนนารู้สึกสนุกมากๆเลยนะ ตื่นเต้นด้วย fantastic มากๆครูจะเขียนเรื่องของครูได้ว่าไงลูกนี่อ่ะลองฟังเรื่องของครู
Hi, Sue. Last Saturday night, I went to a pop music concert. I went with my two best friends, Sophia and Anna. We danced and sang along to all our favourite songs. I felt really excited and happy. It was fantastic. I had a really great time. Have to go now. Talk to you later. Olga.
อ่าเห็นไหมอีเมลฉบับเนี้ยโอก้าเป็นคนเขียนส่วนเขียนหาใครให้เขียนหาซูให้นักเรียนเขียนหาเพื่อนของนักเรียนลูกอาจจะเป็นแบบสมบัติจะบอกให้ส้มจี๊ดอ่าให้ส้มจี๊ดข้างบนก็ได้แล้วข้างล่างเขียนเป็นสมบัติโอเคไหมลูกอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนโดยใช้ข้อมูลของนักเรียนที่เรียนต้องไปเขียนในพารอ่าใน exercise สามให้ได้ถึงจะมาทำ exercise ห้าได้โอเคไหมอ่าโอเคครูขอข้ามตรงนี้เลยแล้วกันเนาะฝากไปทำมาด้วย มาดูในส่วนของตัวนี้ลูกหนูอ่ะ Choosing T V programmes อ่ะการเลือกดูโปรแกรมทีวีลูกหนู listen and repeat ฟังอย่างเดียวก่อนแล้วลองออกเสียงตามอ่ะเริ่มครับอันแรก
Do you fancy watching it? Do you fancy watching it?
อ่าคำต่อมาออกเสียงตามด้วยนะ
Quiz shows are boring. Quiz shows are boring. What else is on? What else is on? That sounds great. That sounds great. What channel is it on? What channel is it on? Oh no, not that. Oh no, not that. I just hate social dramas.
I just hate social dramas.
Very good ดีมากลูกออกเสียงชัดเจนกันมากเลยอ่ะมาดูข้อที่ สอง ลูกหนู เขาบอกว่า the sentences below are from the dialogue between two friends เนี่ยนักเรียนประโยคต่อไปเนี้ยที่เมื่อกี้เราดูกันมานั่นแหละ มันมาจากการคุยกันระหว่างเพื่อนสองคนเนาะ What program อ่าโปรแกรมไหนลูกหนู do they choose to watch ที่เขาเลือกที่จะดูกันอ่ะก่อนที่จะไปอ่านได้เนี่ยนะตัวนี้เราอ่านมาหมดแล้ว เราขอไปดูคำศัพท์ซิมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกลูกฟังนะ
Fancy, fancy.
Fancy เนี่ยแปลว่าชอบลูกหนูหรือว่าต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ fancy
Be on, be on.
อ่า be on คือแบบเหมือนถ่ายทอดอะลูกหนูเหมือนถ่ายทอดอยู่ เช่น ใช้กับทีวีก็แบบช่องอะไรแบบเอ่อรายการอะไรกำลังแบบเล่นอยู่รายการอะไรกำลังถ่ายทอดอยู่อ่า
Channel, channel.
อ๋อ channel เนี่ยเหมือนแบบสถาเอ่อสถานีแบบโทรทัศน์สถานีวิทยุ เราสามารถเอามาแทนอะไรลูกหนู ช่องก็ได้อ่ามาแทนช่องนะเช่น ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ดูซิว่าเราอยากดูช่องไหนก็เปลี่ยนช่องตามนั้นเนาะสุดท้าย
Social drama, social drama.
เออเป็นหนังแนวสังคมเนอะลูกหนูอาจจะเป็นแบบหนังที่แบบว่ามีความ serious play นิดนึงอ่า film or television program about society เกี่ยวกับอ๋อสังคมอ่าโอเคอ่ะต่อมาเรามาฟังเสียงกันหน่อยสิ
Anna, there's a quiz show on T V. Do you fancy watching it?
Not really. Quiz shows are boring. What else is on?
Well, there's a wildlife programme on about sharks.
That sounds great. What channel is it on?
Channel four.
What time is it on?
Six o'clock.
Let's watch that. There's a teen social drama after that.
Oh no, not that. I just hate social dramas.
อ่าโอเคเนี่ยมาลองช่วยครูแปลหน่อยซิสตีฟกับแอนนาคุยกันอ่ะโอเค ขออนุญาตซูมนิดนึงลูกหนูหนูจะได้เห็นแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเนาะอ่ะมาอ่ะมาดูกันซิเขาพูดว่าอะไรบ้างสตีฟบอกว่าแอนนา there's a quiz show on T V หนู quiz show คืออะไรลูก quiz show เหมือนแบบรายการที่แบบว่าเออเป็นการแบบอ๋อเล่นกันข้างในเนาะแบบเป็นการตอบคำถามเพื่อเอารางวัลอะไรแบบนี้ quiz show Do you fancy watching it? อยากดูไหมอะ fancy คือแบบอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วหรือชอบไหมชอบดูไหมอยากดูไหมแอนนาบอกว่า not really not really ไม่อะ quiz shows are boring quiz show มันน่าเบื่อ What else is on is on เห็นไหม be on ก็คืออะไรที่มันกำลังถ่ายทอดอยู่ หรือมีอะไรอีกไหมล่ะที่มันแบบกำลังเล่นอยู่อ่าสตีฟบอกว่า well there's a wildlife program อ๋อ เป็นโปรแกรมการดูแบบว่าอะไรลูกหนู wildlife สัตว์ป่าลูกหนูแบบอารมณ์เป็นสารคดีสัตว์ป่าเนาะ on about sharks อันนี้คืออะไรลูกหนู อ่า shark ก็อารมณ์แบบอ๋อฉลามลูกหนูว่าเห็นไหมเป็นสัตว์บกก็ได้ หรือสัตว์น้ำก็ได้อ๋อถ้าเป็นสัตว์บกเรียกว่าสัตว์ป่า แต่ถ้าเป็นสัตว์น้ำก็เรียกว่าสัตว์ทะเลอะไรแบบนี้นะที่เขามักจะไปดูกัน ต่อมาลูกแอนนาเลยบอกว่า that sounds great อืมฟังดูดีนะแบบสุดแบบฟังโอเคเลย What channel is it on? Channel ไหนล่ะที่มันกำลังเล่นอยู่ Steve บอกว่า channel fourช่องสี่อ่ะ ช่องสี่แอนนาบอกว่า what time is it on? กี่โมงหรอ six o'clock six o'clock หกโมงแอนนาเลยบอกว่า let's watch that มันก็ดูวันนั้นแหละ หมายถึงดูอะไรลูกหนู wildlife program อ่าเพราะว่าอะไรลูก There's a teen social drama after that. มันจะมีละครเพื่อสังคมต่อหลังจบรายการแบบไหนลูก Wildlife program อ่าสตีฟเลยบอก oh no, not that ไม่อะไม่ไม่ไม่เลย I just hate social dramas. ฉันไม่ชอบละครเพื่อสังคม ตรงนี้เสร็จแล้วเรามาแปลกันสักนิดหนึ่งสิลูกแปลเรียบร้อยแล้วด้วย ลองมาดูตรงนี้ สรุปเขาเลือกที่จะดูหนังอะไรลูก เก่งมาก They choose to see wildlife program about sharks. อ่าเขาเลือกโปรแกรมเนาะที่เกี่ยวข้องกับอ๋อปลาฉลาม very good อ่ะคราวนี้มาดูข้อต่อมาลูกข้อที่ สาม เขาบอกว่าอะไร number three, read the dialogue again and find phrases in it which mean อ่ะนักเรียน ประโยค สี่ ประโยคนี้นะมันสามารถเอาไปแทนประโยคไหนข้างในได้บ้าง มาดูอันแรก Do you feel like watching it? That's okay with me. When does it start? I can't stand social dramas. อ่ะข้อแรกตอบอะไรลูก Very good. Do you fancy watching it? เห็นไหมมีได้คำว่า feel นะ fancy watching เนี่ยที่เป็น keyword ต่อมาลูกหนู ข้อ สอง That's okay with me. โอเคนะ มันโอเคนะ ตอบอะไรลูก Very good. That sounds great. เออเห็นไหมที่แบบแอนนาบอกว่าเฮ้ยแบบมันโอเคนะ โอเคเลย ต่อมา ข้อที่ สาม when เป็น keyword ลูกหนู When does it start? เริ่มกี่โมง What time is it on? เออ มัน มัน มันฉายตอนกี่โมงล่ะ เออ มาแสดงตอนกี่โมง และสุดท้ายลูกหนู I can't stand social dramas. ตอบอะไรดีลูกหนู I just hate social dramas. อ่าฉันไม่ชอบละครเพื่อสังคม ต่อมา number four, listen to the dialogue อ่าเดี๋ยวฟัง dialogue ต่อไปนี้ลูกหนู take roles and read it out ให้นักเรียนเนี่ยลองจับคู่กันแล้วลองสวมบทบาทดูซิเออแล้วอ่านมันออกมาเนาะ Use suitable intonation นักเรียนลองใช้ intonation ที่แบบมันเหมาะสมเนาะ Say the sentences below your language แล้วเดี๋ยวเรามาแปลประโยคตรงนี้กันว่าถ้าเป็นภาษาอ่าถ้าเป็นภาษาไทยของเราเนี่ย มันจะแปลว่าอะไรอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยมาดูตรง study skill ลูกเขาบอกว่า intonation Use suitable intonation to show your feelings. นักเรียนเขาบอกให้เราใช้เนี่ยนะ intonation ให้เหมาะสมกับอารมณ์ของเรา เพราะว่าอะไรลูก This helps your listener understand you better. อ๋อจะทำให้คนฟังเราเนี่ยนะเข้าใจเรามากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นลูกหนู สมมติเพื่อนครูโทรมา แล้วครูกำลังนอนอยู่ ครูกำลังนอนอยู่นะ เพื่อนบอกว่าอ๋อ Would you like to go out with me? อยากไปข้างนอกกับฉันไหมครูก็รับสายครูบอกว่า No, I'm sleeping. หนูถ้าเสียงแบบนี้ No, I'm sleeping เป็นไงลูก อ๋อแบบมันแบบดูแสดงความเหนื่อยนะ intone ของครูเนี่ย เออเพื่อนครูอาจจะแบบโอ้ยเออไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนครูโทรมา Would you like to go out with me? No, I'm sleeping. เป็นไงลูกหนูโอ้มันน่าจะแบบไม่อยากไปกับคนนี้เพื่อนจะแบบอุ้ยเธอไม่อยากไปกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องใช้เสียงแบบนี้ เพราะงั้น intonation เนี่ยสามารถออกเปลี่ยน feeling ของคนได้เลยนะสำคัญมากๆในภาษาอังกฤษอ่ะมาลองดูฝั่งนี้บ้าง Do you fancy watching it? แปลว่าอยากดูไหมล่ะ หรือต้องการดูไหมเออชอบดูหรือเปล่า Quiz shows are boring. รายการ quiz show เนี่ยลูกหนูมันน่าเบื่อ boring เออ ing น่าเอ็รู้สึก boring เป็นน่าลูกหนูเห็นไหม ing น่าเบื่อ What else is on? มีอะไรบ้างล่ะที่มันฉายอยู่ตอนเนี้ยที่มันกำลังถ่ายทอดอยู่ตอนเนี้ยมีอะไรอีกบ้าง That sounds great. อ๋อ ฟังดูดีเลยอ่าโอเคมาก ต่อมา What channel is it on? ช่องอะไรล่ะที่มันกำลังเล่นอยู่อ่ะที่แบบมันจะเล่น ต่อมา Oh no, not that. ไม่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 ใช่อันนั้นแน่นอนอ่ะ not that คือแบบเหมือนเวลาคนชวนเราไปดูหนังสมมติครูไม่ชอบดูหนังผีเนาะโอ้แล้วสมมติวันหนึ่งแบบว่าผอโรงเรียนบอกว่าเฮ้ยครูแฟมวันนี้ไปดูหนังเป็นเพื่อนผมหน่อยเป็นไงลูกครูบอก no no not that ไม่หนังผีแน่นอนลูกหนูอ่าโอเคนะ ต่อมา I just hate social dramas. เออแบบก็แบบไม่ชอบหนังแนวที่แบบเป็นทำไมลูกเกี่ยวกับโซเชียลสังคมอ่ะคราวนี้ลองฟังลูกแล้วเดี๋ยวจับคู่แล้วพูดตามเนาะ
Anna, there's a quiz show on T V. Do you fancy watching it?
Not really. Quiz shows are boring. What else is on?
Well, there's a wildlife programme on about sharks.
That sounds great. What channel is it on?
Channel four.
What time is it on?
Six o'clock.
Let's watch that. There's a teen social drama after that.
Oh, no, not that. I just hate social dramas.
อ่าโอเค หลังจากนี้นักเรียนก็ไปจับคู่กันเนาะแล้วก็ลองแบบว่า take role เนาะคืออะไรลูกหนู take roles ลองสวมบทบาทดูคนหนึงเป็นสตีฟก็ได้ แล้วคนหนึงเป็นแอนนาลองสลับกันพูดดูซิอ่ะมาลูกหนูและข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ อ่าเขาบอกว่า it's Thursday evening อ๋อ เป็นวันพฤหัสบดีตอนไหนลูกหนู ตอนเย็น Use the T V guide to discuss what you want to watch on T V นักเรียนเดี๋ยวเราจะใช้ T V guide ในกรอบเนี่ยลูกหนู ว่าเราเนี่ยอยากจะดูอะไร Use the sentences below อ่าโดยใช้ sentence เหล่านี้ที่อยู่ด้านล่างเนาะ You can use the dialogue in exercise two as a model เราสามารถใช้ dialogue ที่เราเพิ่งฟังไปเมื่อกี้แหละ เป็นโมเดลในการมาแต่งได้อ่ามา discuss กันอ่าเดี๋ยวครูพามาดู T V guide นะในวัน Thursday อ่าในวันที่ เจ็ด April ด้วย Thursday seventh April อ่ะในวันพฤหัสที่ เจ็ด เดือนอะไรลูกหนู April เมษายนอ่ะขอซูมนิดหนึ่งลูกหนูหนูจะเห็นแบบชัดๆเนาะอ่ะมาดูกันอ่าเราดูตรงนี้เขาบอกว่าอะไรลูก มี Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม and Channel สี่ สี่ช่อง เริ่มตั้งแต่หกโมงลูกหนู พี เอ็ม คือหกโมงเย็นเนาะหกโมงครึ่งแล้วก็หนึ่งทุ่มอ่ะ หก พี เอ็ม ในวันใน Channel หนึ่ง มีอะไรบ้าง Friends เป็น ยู เอส sitcom ลูกหนูอ่าชื่อว่า Friends เป็นแบบหนังแบบแนวตลกตลกเนาะเป็น sitcom ตลกตลกหกโมงครึ่งเป็นอะไร Elephants เกี่ยวกับช้างลูกหนูเป็น Wildlife Program อ๋อ เกี่ยวกับแบบสารคดีสัตว์ป่าหรือเปล่า แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มลูกหนูเป็น EastEnders เป็น Soap Opera อ่ะโอเค พอ Channel สอง หกโมงเป็น Magic Forest เป็น Mystery Show โชว์มายากลลูก อ๋อหกโมงครึ่งเป็น Eggheads เป็น Quiz Show อ่าหัวไข่ลูกหนูหัวไข่ มีใครเคยดูไหมเป็น Quiz Show เนาะสามารถไป search ดูได้นะรายการนี้ ตอนหนึ่งทุ่มมาลูก ดีมากหนึ่งทุ่มเป็น Lost เป็น ยู เอส Drama Series นะเป็นซีรีส์ลูกของประเทศอเมริกาเนาะ Channel สาม Channel สามอ่าโอเค ตอนหกโมงลูกหนูหกโมงเนาะ Ready อ่า Ready Steady Cook เป็น Cookie อ่า Cookery Program Cookery Program เป็นอะไรลูกโปรแกรมเกี่ยวข้องกับการ cook ทำอาหารหกโมงครึ่งเป็น News and Weather อ๋อ เป็นข่าวแล้วก็รายการพยากรณ์อากาศลูกหนู ทุ่มสิบห้าเป็นอะไรเอ่ย Do you know Do you know it Do you know it รู้ไหมอ่ะ คุณรู้ไหม เป็น quiz show อ่าเรามาดูที่ Channel สี่ กันหรือว่า Channel ที่ สี่ เนาะเขาบอกว่าอะไร ห้าโมงสามสิบอ่าห้าโมงครึ่งเนี่ยมีรายการอะไรลูกหนู The Simpsons อ่าเป็นอะไรลูก Cartoon ดีมากไหนมีใครเคยดูไหมยกมือขึ้นอ๋อหลายๆคนเคยดูเนาะ หก พี เอ็ม หกโมงเป็น Sharks คือฉลามเป็นรายการแนวไหนลูกหนู Wildlife Documentary ก็คืออะไรลูกอ๋อเป็นรายการสารคดีเกี่ยวกับปลาฉลามตัวนี้นี่เองอ่าและสุดท้ายลูกหนู เจ็ด พี เอ็ม ตอนหนึ่งทุ่มเป็น Mary and Helen เป็นรายการแนว Teen Social Drama คือละครเพื่อสังคมเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่น ลองดูตัวอย่างดีกว่า ว่านักเรียนจะ discuss กันยังไง นักเรียนสามารถใช้ประโยคพวกนี้ในการถามได้นะ แล้วก็ไปดูตัวอย่างที่แบบอยู่ใน exercise ที่ สอง เป็นโมเดลได้อะดูตัวอย่างลูก ฟังเสียงนะครับ
There's a quiz show on T V. Do you fancy watching it?
Not really. Quiz shows are boring. What else is on?
Well, there's a wildlife program on about elephants.
That sounds great. What channel is it on?
Channel one.
What time is it on?
six thirty.
Let's watch that. There's a soap opera on after that.
Oh no, not that. I just hate soap operas.
อ่าเห็นไหมนักเรียนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่เมื่อกี้ที่เขาถามมาเมื่อกี้โดยที่นักเรียนเนี่ยใช้อะไรลูกอ๋อใช้ตรงนี้ข้อมูลจาก ที วี Guide นะในวันพฤหัสเนี่ยตรงนี้ในการมาถามสมมติเนี่ยตอนเราชวนเขาดูซิทคอมแต่เขาไม่ชอบแล้วถามว่ามีอะไรที่แบบเวลาเดียวกันหรือเปล่าอาจจะเป็น mystery show เป็น cookery program อะไรพวกนี้ก็ได้อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเนื้อหาของเราแล้วก็ฝากนักเรียนแล้วกันเนาะไปทำเรื่องนี้มาอ่ะโดยการแต่งประโยคเป็นการ discuss กันเนาะโดยใช้อ๋อไกด์เนี่ยในการแบบนำดูซิว่าเราเนี่ยจะดูอะไรดีในวันนี้เนาะตอนกี่โมงอ่าแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอามาแชร์กันในห้องเรียนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education